สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊ตเจอกันอีกแล้ว วันนี้โอ๊ตจะมาร้องแหล่สี่กษัตริย์เดินดงเชิญรับฟังได้แล้วครับ จะกล่าวถึงองค์สี่กษัตริย์ออกจากพาลาเขาเดินดง พระเวสสันดรตัวริยวงศ์ขาวเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมักกีแม่กัน ยาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามตาเดช พระสามีเดินจอไล่แม่มาให้ไกล ที่พากรเอ๋ยก่อนอับมาไว้เย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยะ ปรุงไล่ไล่ฉันนี้น้อยแล้วมันก็หอยกิ่งไม้ร้องละเมอพี่ไล่อยู่บนยอดยางมันพวงผ้าไทยแม่ให้รับข้างคิดถึง ลางที่เคยเลี้ยงก่อนเออแต้วแต้ว วังแววเสียงสนุกสำเนียงแม่ฉันนี่วอนเรียกผัวโวยโวยสำออยอ่อนเที่ยวเล่ร่อนอาวันละเมอพี่ไล ร้องเรียกผัวโวยว่าผัวโวยทำไมไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงค้าง เอาบ้างลิงลมบ้างก็ลอยกลิ้งกลม ตามลมมาลาพามากับตากอ ขอบคุณครับ